มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างคะการงานความขยันอดทนพยายามที่ผ่านมาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในไม่ช้านี้ค่ะ การเงินช่วงนี้ขอให้งดในเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะคะ เงินที่มีอยู่ให้เน้นเก็บออมไว้ดีที่สุดค่ะ ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้ไปไหนก็ไปกันไปด้วยกันอยู่เสมอไม่ยอมห่างหายกันเลยค่ะ คนโสดคงต้องอยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะในช่วงนี้ค่ะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่อนข้างที่จะราบรื่นดีมาก หากงานไหนที่คุณรับผิดชอบมาเป็นเวลานานอันนั้นจะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้ค่ะ การเงินเงินที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนๆค่ะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาในตอนนี้ ความรักคนมีคู่ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานยิ่งมีความรักกันมากขึ้น เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างค่ะคนโสดยังไม่มีวี่แววจะมีเนื้อคู่เลยค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างคะ การงานช่วงนี้ดวงการงานจะราบรื่นและมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีค่ะ การเงินมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินค่ะ ลงทุนก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ ความรักคนมีคู่ ยิ่งนานวันยิ่งรักกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะคนโสดกำลังมีคนพยายามที่จะเข้ามาตีสนิทด้วยนะคะตอนนี้ มาดูคนเกิดวันพุธของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเหน็ดเหนื่อยเพราะว่างานหนักแต่มันก็จะสำเร็จไปได้ค่ะ แนะนำให้ไปถวายสังฆทานเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ การเงินถึงแม้ว่าช่วงนี้โชคลาภยังไม่มีแต่ก็ยังพอที่จะมีรายได้ ขอให้วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีค่ะ จะไม่เกิดการตึงมือความรักคนมีคู่ อยู่ด้วยกันและดูแลกันอยู่ตลอดเวลา คนโสด อยู่คนเดียวดีแล้วค่ะ จะทำอะไรก็ทำได้อย่างสบายๆ มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ การเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ อีกทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆก็ลดลงจึงทำให้มีเหลือเงินติดมากเพิ่มขึ้นค่ะ และยังจะมีลาภก้อนใหญ่ได้ด้วยในไม่ช้านี้ค่ะ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์คุณทั้งสองมีต่อกันไปได้สวยค่ะ แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามารอฟังได้เลยค่ะ คนโสดมีโอกาสที่จะพบคนที่เข้ามาชอบแล้ว แล้วก็เป็นคนดีด้วยค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานช่วงนี้ต้องเหนื่อยมากหน่อยเพราะว่าช่วงปลายปีงานอาจจะเยอะนิดนึง ขอแนะนำให้ไปทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้เพื่อเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะ การเงินต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะคะ อาจจะมีรายจ่ายงอกเงยขึ้นมาโดยที่เราคาดไม่ถึงค่ะ ความรักคนมีคู่ ความรักเริ่มจืดจาง แต่คุณก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ คนโสดขอให้ใจเย็นๆค่ะ ตัดสินใจก็อย่าเพิ่งมอบใจไปให้ใคร เผื่อใจเอาไว้ก่อนบ้างนะคะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ของวันเสาร์ที่ สิบหก นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานหากคุณมีความฝันหรือวางแผนการงานอะไรไว้ก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วก็อดทนค่ะ ค่อยๆทำไปอย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีปัญหาให้เดือดร้อน เพียงแต่ว่ารายได้กำไรเข้ามาอาจจะช้าหน่อยไม่ทันใจต้องใจเย็นๆให้มากค่ะ ความรักคนมีคู่ คนรักของคุณมั่นคงกับคุณเสมอค่ะ แต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออก แต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองไม่มีอะไรจะมาทำให้ขาดลงได้ค่ะ คนโสดคงต้องรอรักแท้อีกต่อไปค่ะ